สวัสดีค่ะ บุ๋มบิ๋มค่ะ
วินครับ
ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มากินพิซซ่า
วันนี้มากินพิซซ่าค่ะวันนี้สั่งพิซซ่ามากินสองถาดคือเยอะมากๆ ก็คือเป็นคนชอบกินมากๆ คือเราสองคนชอบกินมากๆ <laughs> อย่างอย่างบุ๋มบิ๋มนะคะ ก็จะเป็นสายคาเฟ่ค่ะ ชอบทานชากาแฟชานมไข่มุกเค้กไอศครีมของหวานนี่คือชอบมากๆ ส่วนวินชอบทานอะไรบ้างคะ
ชอบทานพิซซ่าครับ
พิซซ่าอย่างเดียวเหรอ มีอย่างอื่นอีกไหม
ใช่พิซซ่าอย่างเดียว
พิซซ่าอย่างเดียวเลย <laughs> สายแป้งค่ะเขาสายแป้ง แต่ว่าเราสองคนค่ะจะมีตัวช่วยดีๆค่ะ ที่ช่วยตัดหวานตัดมันก็จะเป็นตัวนี้เลย iGberry ค่ะ หรือ indiangooseberry ค่ะ ตัวนี้จะช่วยตัดหวานตัดมันทันทีนะคะ หลังจากทานอาหารค่ะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ช่วยลดน้ำตาลสะสมด้วย ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ลดไขมันไม่ดีด้วยค่ะ ส่วนวิธีทานง่ายมากๆ ทานยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับหรือว่ากินอะไรเสร็จนะครับก็ฉีกซองแบบนี้ แล้วก็เทลงแก้วแล้วก็กินกับน้ำอุ่นนะครับน้ำอุ่นชงกินได้เลยนะครับมันจะช่วยลดไขมันแล้วก็ลดพุงด้วย
อืม แล้วรสชาติมันเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติจะออกกลิ่นหอมๆนะครับแล้วก็ออกกลิ่นน้ำผึ้งมะนาวหน่อยๆนะครับผม
ก็ทานง่ายเนาะ ก็คือไม่มีความขมค่ะ คือทานง่าย หอมอร่อย แล้วก็ยังช่วยเรื่องสุขภาพอีกด้วยค่ะ ก็ตอนนี้เห็นผลลัพธ์นะคะ เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากวินค่ะ คือแต่ก่อนก็คือรู้สึกเขาจะอ้วนหน้าบานกว่านี้ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือหน้าเร็วขึ้นผอมขึ้นใช่ไหมคะ ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างไหนแนะนำหน่อย
อ่าผลลัพธ์ก็ช่วยเรื่องน้ำหนักลงน้ำหนักลงลดน้ำหนักลงนะครับแล้วก็ลดพวกไขมันหน้าท้องได้ดีเลยนะครับ
อืม ก็คือ iGberry คือนอกจากช่วยตัดหวานตัดมันแล้วก็ยังช่วยเรื่องลดน้ำหนักด้วยใช่ไหมคะ ก็คือน้ำหนักลดลงสัดส่วนลดลงด้วยถ้าทานเป็นประจำเนาะ ปกติต้องทานวันละเท่าไหร่คะ
วันละหนึ่งถึงสองซองครับ
ค่ะแต่ว่าหลังอาหารทันทีเนาะ
แต่ถ้าอยาก ใช่แต่ถ้าอยากเห็นผลไวๆก็แนะนำกินวันละสองซองครับ
โอเค ถ้าใครนะคะ อยากทานอาหารอร่อยๆอย่างมีความสุขด้วย แล้วก็อยากหุ่นดีรักษาหุ่นด้วยก็แนะนำทานคู่กับ iGberry หลังทานอาหารได้เลยค่ะ ก็วันนี้บุ๋มบิ๋มกับวินขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ